กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Movie Man กันก่อนนะครับ หนังรายวันรีวิว EP ที่ 52 ขอนำเสนอเรื่อง A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่ 1 หนังใหม่ที่เพิ่งเข้าไปเลยครับเมื่อวันนี้ นี่คือหนังที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ดินแดนไร้เสียงเนี่ยคือแฟรนไชส์หนังหายนะระทึกขวัญที่สามารถนำไปต่อยอดได้อีกหลายแขนงได้อย่างสบายๆ การกลับมาครั้งนี้ ภาคนี้ถือว่าเป็นภาคแยกที่เป็นภาคต้นของฉบับแฟรนไชส์หลัก A Quiet Place Day One จะพาเราไปผจญกับเหตุการณ์ในวันแรกของมหันตภัยที่คนทั้งโลกไม่ได้ทันตั้งตัว ก่อนที่โลกทั้งใบเนี่ยจะกลายเป็นดวงดาวที่เงียบสนิท
You can't have a cat in here.
It's a service cat.
โดยภาคนี้จะเป็นเรื่องราววันแรกของมหันตภัยที่โลกถูกลุกลานจากสิ่งมีชีวิตประหลาดจากนอกโลก ที่เรียกว่า Death Angel พวกมันมีประสาทที่ไวต่อเสียง เสียงดังเท่ากับตาย และมีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมมาก เป็นนักล่าที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ไร้ความปราณี แซมมี่ หญิงสาวที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษกับเจ้าแมวลายวัวสุดที่รักของเธอ เธอต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ชวนให้สับสน วุ่นวาย ที่ใจกลางมหานครนิวยอร์ก เธอเรียนรู้กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมกับทุกๆคน ว่าต้องเงียบเสียง เงียบให้สงัดเข้าไว้ ไม่งั้นตาย ภาคนี้ได้ตัวพ่วงกับดาวรุ่งอย่างไมเคิล ซาโนสกี้ที่แจ้งเกิดจากหนังอินดี้กระแสดีอย่าง Pig เมื่อไม่กี่ปีก่อน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเรื่อง Pig เนี่ยเข้าไม่ค่อยถึงดูไม่ค่อยสนุก ครั้งนี้เขาได้โอกาสที่ดีในการมาทำหนังบล็อกบัสเตอร์ฟอร์มใหญ่ ถึงแม้ประสบการณ์ของเขาไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่เขาก็นำเสนอวิสัยทัศน์ถ่ายทอดหนังภาคนี้ออกมาได้อย่างลงตัว อร่อย กลมกล่อม เป็นอีกหนึ่งหนัง A Quiet Place ที่มีจังหวะดีมาก ไม่น้อยหน้าไปกว่าภาคต้นฉบับทั้งสองภาคที่ผ่านมาเลย ถือว่าดี ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ระทึก เพราะว่าไมเคิล ซาโนกี้ผู้กำกับของหนังภาคนี้เขายังได้ร่วมเขียนบทหนังภาคนี้ด้วย ร่วมเขียนกับมือเขียนบทจากภาคต้นฉบับอย่างจอห์น คาซินกี้กับไบรอัน วูดที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น A Quiet Place ได้อย่างดีงาม ถึงแม้ว่าหนังจะเป็นไปตามสูตรสำเร็จตามแบบของหนังหายนะหนีเอาชีวิตรอด ไม่ได้แปลกใหม่อะไรมากมาย แต่ดี สนุกหนังเนี่ยนำเสนอเส้นเรื่องในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครทำออกมาได้ดีเลย perfect ถึงแม้ว่าตัวละครต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ได้สื่อสารด้วยการพูดเลย A Quiet Place Day One เนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาคที่มาเติมเต็มปริศนาต่างๆที่คนดูสงสัยอะไรมากมายนัก หนังไม่ได้ใส่รายละเอียดเจาะลึกเกี่ยวกับที่มาที่ไปของหายนะ ก็ถือว่าเป็นภาคที่มีเสน่ห์มีไฮไลท์ที่น่าจดจำหลายฉาก งานสร้างก็ดี เราจะได้เห็นรายละเอียดแวดล้อมต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นมากกว่า 2 ภาคแรก ย้อนไปในภาคต้นฉบับเนี่ยอาจจะได้เห็นแบบว่าแค่แวบๆไม่ค่อยสะใจ แต่ภาคนี้หนังให้เราได้สัมผัสและได้เห็นกันแบบเต็มๆตา อีกหนึ่งไฮไลท์ของหนังที่ขาดไม่ได้เลย คืองานเสียงที่ช่วยขับเสน่ห์ของหนังออกมาได้แบบตาตึงใจ กึกก้องกังวานไปทั่วโรงภาพยนตร์ งานเสียงเนี่ยบอกเลยว่าน่าประทับใจมาก ส่วน MVP ของภาคนี้ก็คือลูพิต้า เอ็นยองโงแสดงออกมาดีมากๆ สมชื่อกับนางเอกรางวัลออสการ์จริงๆ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยลูพิต้า เอ็นยองโงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบแมว และก็กลัวแมวมากด้วย ตอนที่เธอรู้ว่าจะได้เล่น A Quiet Place Day One แน่ๆแล้วเนี่ย เธอก็เลยขอผู้กำกับให้แก้บทให้เปลี่ยนเป็นสัตว์ชนิดอื่น แต่ก็ไร้ผล ลูพิต้าเลยต้องจ้างนักบำบัดแมว มาสอนให้เธอคุ้นเคยกับแมว จนเธอได้มาเล่นคู่กับเจ้าโฟโด เธอก็กลายเป็นทาสแมวทันที แต่เธอเป็นทาสแมวส้ม และมีอีกหนึ่งนักแสดงโจเซฟควินก็ถือว่าแสดงดีเฉิดฉาย ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะเจาะ และอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้ MVP สุดๆ ขวัญใจใครหลายๆคนก็คือน้องเหมียวชนิดเชลที่รับบทเป็นเจ้าโฟโด ชนิดเชลเนี่ยถือว่าเป็นดาราแมวที่ผ่านการออดิชั่นสุดเข้มข้นจากกรุงลอนดอน น้องเป็นดาราแมวลายวัว ที่โปรยเสน่ห์ให้คนดูได้ดีตลอดทั้งเรื่องจริงๆ น้องแมวแสดงดีมากๆ inner ท่าทางมาเต็มลงตัวมาก น่ารัก น่าหลงไหล ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครหลักของหนังเลยก็ว่าได้ ใครจะตายก็ได้ แต่น้องแมวต้องรอดจำเอาไว้ สรุป A Quiet Place Day One หนังยังคงรักษามาตรฐานได้ดีมาก สนุกลุ้นระทึกมากๆ ใครที่ยังไม่เคยดู 2 ภาคแรกก็ถือว่าไปดูได้ เพราะว่าภาคนี้ครับเป็นภาคก่อนทั้ง 2 ภาคนั้น เป็นหนังที่ไม่แนะนำให้ซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปกินในโรงภาพยนตร์ เพราะว่ามันเงียบมากๆ จนทำให้คุณไม่กล้ากินอย่างแน่นอน ลุ้นจัดๆ แบบไม่อวยก็คือจริงๆอ่ะแค่ไปดูแมวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้ว น้องเล่นโคตรดี น้องเล่นโคตรเด่นเหมือนดาราเด่นของเรื่องเลย โดยรวมเป็นหนังที่สนุกดี แต่เสียดายหนังยาวแค่1ชั่วโมง40 ผมคิดว่ามันน้อยเกินไป ไม่มีฉากท้าย end credit นะครับ ลุกออกจากโรงภาพยนตร์ได้เลย ลุ้นระทึกถึงจะไม่ได้หวือหวาแต่สนุกครบอรรถรสแน่นอน สำหรับเรื่อง A Quiet Place Day One ผมขอให้คะแนนไปที่ 8 เต็ม 10 คะแนนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมไปชมได้เลยนะครับที่โรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วสนุกหรือไม่สนุกพูดคุยกันได้นะครับหนังรายวันรีวิว EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันที่ช่อง Movie Man นะครับสวัสดีครับ
People. New York. And we're nothing.